ชื่อนายสุรวินยอดปัญญาครับ มาจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ครับ บรรยากาศในหอประชุมนะครับ ดูแล้วก็มีความอบอุ่นดีครับ เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจของแต่ละคน ใบปริญญาครั้งนี้ที่จะเปิดให้ดูคนแรกก็คือครอบครัวครับ พ่อพ่อแม่อะไรพวกนี้ครับ ภาคภูมิใจในครั้งนี้ก็คือกว่าจะเรียนมาจนจบก็ตามหลักสูตรก็ ห้า ปีก็หนักหนาอาการก็มีความสุขมากที่ได้เรียนจบ
ตื่นเต้นครับผมอยู่ในบรรยากาศหอประชุมกังวลนิดนึงครับตื่นเต้นมากครับจะให้แม่ดูเป็นคนแรกครับเพราะว่าแม่เขาก็ส่งเสียเรียนครับแล้วก็ดูแลตลอดครับรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองครับที่ฟันฝ่าจนจบมาได้ครับแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของครอบครัวครับ
บรรยากาศภายในห้องประชุมดีค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลย ในห้องประชุมก็สวยมากค่ะ ใบปริญญาครั้งนี้จะให้คุณพ่อกับคุณแม่ทั้งคู่เลยค่ะ เพราะว่ามาด้วยกันก็จะให้ดูเป็นสองคนแรกเลยค่ะ รู้สึกว่าตัวเองเอ่อได้รับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากๆเลยค่ะ ถึงได้ใบปริญญาใบนี้มาเนาะแล้วก็ก็อยากเอ่อให้กำลังใจทุกคนแล้วก็ขอบคุณตัวเองด้วยค่ะ ก็ที่ทำเต็มที่มาได้ถึงขนาดนี้ ก็อยากให้ทุกคนนะคะได้เอ่อรับความภาคภูมิใจนี้ไปเยอะๆเลยค่ะ มีครั้งเดียวในชีวิตค่ะ
ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจที่สูงที่สุดในชีวิตแล้วค่ะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ตั้งใจที่จะเอาปริญญาใบแรกไปให้กับครอบครัวครับ น่าจะให้เป็นคุณตาครับ เพราะว่าคุณตาเป็นคนส่งเรียนตั้งแต่เริ่มต้นเลย ก็คือแบบว่าท่านน่าจะภูมิใจในการที่เราเรียนจบครั้งนี้ครับ